ร้องไปพ่อเธอก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก
แล้วคุณไม่เสียใจบ้างเหรอ พ่อหนูอะ ก็เป็นสามีคุณเหมือนกันนะ
อ้าวลูก จะไปโรงเรียนแล้วเหรอ
พ่อชนะไว้ให้เยอะ แต่มีผู้หญิงเห็นแก่ตัวมาแย่งไปหมดไง
นี่แกด่าฉันเหรอ ปากดีนักนะ
ไอ้แม่เลี้ยงแบบคุณนิสัยไม่ดี ต้องเจอแบบนี้
จะทำอะไรอ่ะ
แม่เลี้ยงเนี่ย
อย่าถ่าย
แม่เลี้ยงนิสัยไม่ดีทำร้ายลูก
อย่าถ่ายนะอย่าถ่าย อย่าถ่ายอย่าถ่ายนะอย่าถ่ายนะ นี่ จะร้องไห้อะไรกันนักกันหนาเนี่ยร้องไปพ่อเธอก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก
แล้วคุณไม่เสียใจบ้างเหรอ พ่อหนูอะ ก็เป็นสามีคุณเหมือนกันนะ
เฮ้ย ฉันจะเสียใจอะไรล่ะฉันก็ดีใจสิพ่อเธอตายฉันก็ใช้เงินสบายเลย ร้องอยู่ได้น่ารำคาญ
ตั้งแต่สามีคุณเสียดูบ้านเงียบไปเลยนะ
ค่ะกว่าฉันจะทำใจได้อะมันไม่ใช่ง่ายๆเลยค่ะ อ้าวลูก จะไปโรงเรียนแล้วเหรอ
ทำไมเขาทำแบบนั้นล่ะ คุณอุตส่าห์พูดดีๆแล้ว
เขาก็เป็นของเขาอย่างนี้แหละค่ะก็อย่างว่าแหละค่ะฉันมันแค่แม่เลี้ยงเอง ฉันชินแล้วจ้ะ
แต่คุณก็ดีมากๆเลยนะ ผมไม่เคยเห็นแม่เลี้ยงที่ไหนดีเหมือนคุณเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันก็ไม่ได้หวังอะไรมากหรอก ก็แค่อยากดูแลเขาแทนสามีของฉันนะคะ อยากให้เขา เติบโต ดูแลตัวเองได้ไปให้ดีที่สุดอะค่ะ
หาแม่เลี้ยงแบบคุณนี่สมัยนี้ ยากแล้วนะ เดี๋ยว ผมขอตัวกันนะผมมี
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นมันลูกเลี้ยงคุณออนี่นะทำไมมันนั่งอยู่แถวนี้ ทำไมไม่ไปโรงเรียน ทำไมไม่ไปโรงเรียนแล้วหนูนี่มันสายแล้วนะ
ไม่ใช่เรื่องอะไรของลุงสักหน่อยไม่ต้องมายุ่ง
ทำไมพูดแบบนี้วะ นิสัยไม่ดีเลยเหมือนที่คุณออนว่าเลย
กลับมาทำไม ยังไม่ถึงเวลาเลิกเรียนเลย
ถ้ามีที่อื่นให้ไปอ่ะก็ไม่อยากกลับมาหรอก
หรือว่าแกไม่ได้ไปโรงเรียนกันแน่
ก็ไม่ได้จ่ายค่าเทอมใครเขาจะให้เข้าไปเรียน
แล้วทำไมไม่จ่ายล่ะ ก่อนพ่อเธอตายอ่ะ พ่อเธอไม่ได้ให้เงินไว้หรอ
พ่อชนะไว้ให้เยอะแต่มีผู้หญิงเห็นแก่ตัวมาแย่งไปหมดไง
นี่แกด่าฉันเหรอ ปากดีนักนะ แล้วจะไปไหน รับความจริงไม่ได้ละสิ
เดินมาชนฉันทำไมนี่ เดินชนแล้วจะหนีเหรอ
จะอะไรกับฉันอีกอะลุง
แล้วนี่หน้าเธอโดนอะไรมาเนี่ย
ขอโทษนะคะพอดีเราทะเลาะกันมีปากเสียงกันนิดหน่อยอะค่ะ
พ่อที่แบบนี้มาพูดดี ทำไมไม่บอกเขาเลยล่ะว่าตกลูกเลี้ยงมา
ฮะ นี่ ใครตบใครกันแน่อันเนี้ย
พอดี เขาอะยั่วโมโหออนนะคะออนก็เลยพลั้งมือไปนิดนึงอะค่ะ
พลั้งมือเหรอแล้วนี่รอยอะไรล่ะบนหน้าฉันอะ ดูนี่สิ นี่ ดู ไหนๆก็ไหนๆแล้วชาวบ้านจะได้รู้สักทีว่าแม่เลี้ยงแบบคุณอะมันเป็นคนยังไง
โอ้ย ดูสิ รอยช้ำเต็มไปหมดเลย
มันยังมีเยอะกว่านี้นะคะเดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟัง ตั้งแต่วันที่พ่อฉันตาย เขาก็ยึดทุกอย่างไปเป็นของตัวเอง ไม่เคยให้เงินใช้ ให้กินแต่ของเหลือ ไม่มีเงินค่าเทอมจนไม่สามารถเข้าเรียนได้ เสื้อผ้าก็ให้ใส่แค่ตัวเดิม ห้องที่ฉันเคยนอน เขาก็เอาเป็นห้องเก็บของ แค่นั้นยังไม่พอนะ ถ้าเขาไม่พอใจ เขาก็ทำร้ายฉัน ตบตีฉันนับไม่ถ้วน เห็นไหมพอต่อหน้าชาวบ้านอ่ะ เขาก็ทำเป็นแม่เลี้ยงใจดี ที่มีลูกเลี้ยงนิสัยแย่ๆแบบฉัน
โอ้โห ที่ผ่านมานี่คุณโกหกฉันใช่ไหมว่าเด็กคนนี้นิสัยไม่ดี แต่ที่จริงแล้วคุณนั่นแหละคือแม่เลี้ยงใจร้าย
ไม่จริงนะจ๊ะอย่าไปเชื่อเด็กคนนี้นะคะไม่จริงนะคะ
ไม่เชื่อก็ตามใจนะคะ แต่ลุงดูหลักฐานนี่ก่อน เห็นตำตาอยู่ขนาดเนี้ย
ลุงเห็นแล้วน่าสงสารเด็ก
นี่คุณไปเชื่อเด็กคนนี้ได้ยังไงอ่ะมันนิสัยไม่ดีนะมันไม่อยากไปโรงเรียนมันก็เลยอ้าง
ผมว่าไม่จริงนิสัยแม่เลี้ยงแบบคุณเนี่ยนิสัยไม่ดี ต้องเจอแบบนี้
จะทำอะไรอ่ะ
แม่เลี้ยงเนี่ย
อย่าถ่าย
แม่เลี้ยงนิสัยไม่ดีทำร้ายลูก
อย่าถ่ายนะอย่าถ่าย อย่าถ่ายอย่าถ่ายนะอย่าถ่ายนะ
ดูเลยครับพี่น้อง นิสัยของแม่เลี้ยงที่ทำร้ายลูกให้ทุกคนดูไว้เป็นตัวอย่างเลย